ฮะเดี๋ยวก่อน รุ่นพี่ยังไม่รู้วิธีลงพื้นเลยนี่นา ถ้าวิธีการลงสู่พื้นดินเกิดผิดพลาด รุ่นพี่ต้องตกลงมากระแทกพื้นดิน เราจะลืมไม่ได้ห้ามลืมเด็ดขาดเราต้องจำให้ได้ ต้องจำให้ได้ แต่ว่า เราจะทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่ ขอแค่เราเชื่อ ขอแค่เราเชื่อมั่นในความรู้สึกที่มีต่อรุ่นพี่ก็พอ ตอนนี้เราทำได้แค่นั้น จะอะ
แม่นึกว่าใครซะอีกหนูน้อยอัจฉริยะนี่เอง ดูเหมือนมามิโกะจะระเหยไปในอากาศแล้วนะน่าสงสารจริงๆเธอคงอยากไปให้พ้นพ้นละมั้ง กับคบกับเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างแกน่ะมันน่าอาจจะตายไปนี่นา
แกนะแก
จ้า โอ้ย
จะมัวทำอย่างอื่นอยู่ไม่ได้แล้ว ความทรงจำเกี่ยวกับรุ่นพี่กำลังเลือนหายไป หายไปจากความทรงจำของทุกคน แม้แต่เรา ก็จะต้องลืมรุ่นพี่เหมือนกัน
รุ่นพี่รุ่นพี่แล้วก็ นี่รุ่นพี่ตื่นสิคะ นี่มันเที่ยงแล้วนะรุ่นพี่ทาคาอิ ได้โปรดตื่นเถอะค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เรามากินข้าวกล่องด้วยกันนะคะนะรุ่นพี่
เที่ยงแล้วเหรอ
นี่ค่ะรุ่นพี่
แล้วข้าบ่ายเรียนอะไรเหรอ
ค่ะ ของรุ่นพี่ก็ เรียนวิชาสังคมกับวรรณกรรมค่ะ
น่าเบื่อชะมัด กลับดีกว่า เธอมาเที่ยวเดินตามฉันต้อยๆทำไมเนี่ยฮะ
พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะจะให้ไม่สนใจได้ยังไงก็รุ่นพี่มากระตุ้นความเป็นแม่ของฉันนี่
วันนี้ทาคาอิกลับเร็วอีกแล้วเหรอ เพราะคิดว่านั่นคือหนุ่มน้อยอัจฉริยะที่ทำให้ญี่ปุ่นตกตะลึงเมื่อ2 ปีก่อนแล้ว มันเศร้าใจจริงๆ
เฮ้ยอย่ากอดติดเป็นตุ๊กแกแบบนี้จะได้ไหม ถ้าเกิดแฟนของฉันมาเห็นเข้าแล้วก็แบบนี้ฉันก็แย่สิ
ได้จริงรุ่นพี่มีแฟนกับเขาซะที่ไหนกันล่ะคะ ก็รุ่นพี่น่ะมีฉันแค่คนเดียวนี่
จะว่าไปหน้าเธอก็ดูคล้ายๆกับใครนะ
เอ๊ะ
มามิโกะ
ฮะ
มามิโกะเดี๋ยวแม่ก็ทิ้งไว้นี่หรอก
ค่ะ
มานี่แล้ว
มามิโกะ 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 เคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ
นี่รุ่นพี่ รุ่นพี่แล้วก็ขอดูสมุดวิชาเลขหน่อยสิคะ
เธอเนี่ยนะมาเที่ยวบ้านคนอื่นเพื่อมาอ่านหนังสือหรือไง
ก็ฉันจะต้องเรียนเสริมเพราะว่าโดดเรียนนี่นา เพราะฉะนั้นเอาสมุดเลขของรุ่นพี่ตอนปีหนึ่งมาเลย
ชะ เราสมัยนั้นก็ตั้งใจเรียนสุดๆเลยแล้วนะ นี่มันอะไรเนะ่ะ วันที่เราเขียนมันวันพรุ่งนี้แล้วนี่นา
นี่รุ่นพี่
ฮะ
คืนนี้เราไปดูดาวกันนะคะ
ดูดาวเหรอ
ค่ะ ไปรอที่ดาดฟ้าตอน3 ทุ่มจะรอนะคะ รอด้วยนะคะ เป็นอะไรไปคะรุ่นพี่ ตาลอยเชียว
ฮะ อ๋อเปล่าฉันแค่รู้สึกเหมือนกับเคยได้ยินคนพูดประโยคนั้นมาก่อนน่ะ
เอ๊ะ
คงคิดไปเองละมั้ง
มามิโกะ
รอด้วยนะคะ
รู้สึกคาใจยังไงไม่รู้แฮะ อะไรเนี่ย พรุ่งนี้ตอนบ่าย 2:42 ที่เกิดอะไรขึ้นนะ
เอ๊ะรุ่นพี่ ขอโทษที่ให้รอนะคะ รุ่นพี่ดูสิดูสิดาวสวยๆตรงนั้นก็คือดาววีก้าในกลุ่มดาวรูปพินละแล้วส่วนที่อยู่เยื้องลงมาคือดาวอัลแทร์ในกลุ่มดาวนกอินทรี
อ๋อ
นี่รุ่นพี่วีก้ากับอัลแทร์มันหมายถึงอะไรรู้หรือเปล่าคะ
เฮ้ยหมายถึงหญิงทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวงานฮานาบาตะน่ะ
ปิ้งปองสมกับเป็นรุ่นพี่อัจฉริยะจริงๆว่าแต่
เย่
ได้เจอกันแค่ปีละครั้งเองน่าสงสารเนาะ ก็ที่พวกเรายังได้เจอกันทุกวันเลยนี่นา
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
อ้าย รุ่นพี่ ฉี่ตรงนั้นน่ะมันจะดีเหรอคะ
เธอนี่ไม่รู้อะไรเลยนะผู้ชายเขาทำแบบนี้ทุกคนแหละมันเป็นการให้ปุ๋ยต้นไม้ที่อยู่ข้างล่างด้วยไงเล่า
ก็จะรู้ได้ยังไงกันล่ะ
<laughs> นี่ ฉันกับเธอมาที่นี่ด้วยกันครั้งแรกสินะ
เอ๊ะ ว้าย
เหมือนกับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยฮะ
ฮะรุ่นพี่จำฉันสลับกับคนอื่นเลยสิรุ่นพี่เคยมาที่นี่กับใครบางคนก่อนที่ฉันจะเข้ามาที่นี่ละสินะ
จะเป็นไปได้ไงเล่า
จริงๆนะ
ก็แน่นะสิ
งั้นก็เป็นเดจาวู
เดจาวูเหรอ ที่เป็นภาพซ้อนน่ะเหรอ
ค่ะรู้สึกว่าเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วทั้งๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะรุ่นพี่คงคิดไปเองแหละ
คิดไปเองเหรอ เฮ้ยช่างเหอะเอ้าดาวเราก็ดูกันแล้วทีนี้สะใจแล้วสินะพรุ่งนี้ก็เลิกตามตอแยฉันสักทีเถอะ
ค่ะชายเลี้ยงวัว
เธอเนี่ยนะ นี่เรา คิดไปเองจริงๆงั้นเหรอ แต่เรารู้สึกเหมือนลืมเรื่องที่สำคัญบางอย่างไป วันนี้แล้วสินะ ตอนบ่าย 2:42 นาที 13 วิจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ คิดไม่ออกแฮะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่สำคัญ กลิ่นหอมนี่มัน
รุ่นพี่
เฮ้ย เสียงนี้มัน
<laughs> รุ่นพี่รุ่นพี่ทาคาอิ รุ่นพี่เหรอก็ รุ่นพี่
ยายนั่น เฮ้ยนอนดีกว่า
รุ่นพี่ รุ่นพี่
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 รุ่นพี่ รุ่น
รอฉันนะ
ฮะ บ่าย 2:42 นาที 13 วินาที
โอ๊ยอะไร
ดูหน่อย ตายแล้วว่าเหลือแค่4 นาทีเองหมดชักช้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวสิทาคาอิจะไปไหน
คือผมจะทดลองเครื่องย้ายเวลาที่สนามครับ
กลับมาแล้วหนุ่มน้อยอัจฉริยะทาคาอิยูทากะกลับมาแล้ว ทุกคนไปช่วยทาคาอิทำการทดลองที่สนามกันเถอะ นักข่าว ใครก็ได้ช่วยโทรหานักข่าวเร็ว
อ๋อ
ไปเลยไปเลย
รุ่นพี่
โอ้ยตายเลย
รุ่นพี่
เร็วเข้าใหญ่เข้าใหญ่เร็วเร็ว
ผอ.
อาชิคุงทีนี้ก็มีคนอยากเข้าโรงเรียนเราเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวแล้วล่ะโธ
ค่รับ
เอาไง
เอาบอลนี่ไปวางที่หน้าปี1ห้องบีครับ
ครับ
รุ่นพี่มีอะไรเหรอคะเอะอะกันใหญ่เลย
ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว
ฮะกลับมาเหรอใครเหรอคะ
ก็แฟนของฉันไงล่ะ
เอ๊ะ
เร็วเข้าไม่มีเวลาแล้ว เฮ้ย รุ่นพี่ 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 ช้าไปเหรอ นี่ถ้าเรานึกออกให้เร็วกว่านี้สักนิดแล้วก็ นี่เรา ไม่น่าสร้างเครื่องบ้าๆนั่นขึ้นมาเลย
รุ่นพี่ รุ่นพี่ แฟนรุ่นพี่ก็กลับมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ เลิกร้องไห้เถอะค่ะ ก็อยู่ตรงหน้ารุ่นพี่แล้วนี่ไงล่ะ
อีอย่าล้อเล่นนะจะเกลียดเรื่องทำนองนี้ที่สุดเลยรู้บ้างไหม
ตื่นสักทีเถอะค่ะรุ่นพี่ ในโลกนี้มันไม่มี time machine หรอกค่ะ รุ่นพี่คิดไปเองต่างหากล่ะ มันไม่มีคนแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ปล่อยฉันปล่อยฉันนะ
รุ่นพี่
หน่อยนะยูทากะโมจูจีอะไรอยู่ได้
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยตกใจหมดเลยกลางคืนอยู่ดีๆก็กลายเป็นกลางวันไปซะได้อะแถมยังโดนเครื่องสะบัดตกลงมาอีก แหมนึกว่าจะต้องตายซะแล้ว
รุ่นพี่
อ๋อ
ยายบ้า หากพลาดแค่ก้าวเดียวแล้วก็เธอตายแน่ๆ
ยูทากะ
มีอยู่จริงๆด้วย แฟนของรุ่นพี่
ทำไมถึงบ้าระห่ำขนาดนี้นะ ถ้าเกิดผมนึกไม่ออกป่านนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ ให้ตายสิรุ่นพี่จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะ
ขอโทษนะ นะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันน่ะเป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วล่ะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ รุ่นพี่ ขอให้รักกันมากๆนะคะ
อ๋อ
นี่ยูทากะ
ฮะ
เธอน่ะรอฉันหรือเปล่าเนี่ย
เอ๋
โอ้โหดูเป็นชายชาตรีขึ้นเป็นกองแน่
ให้ตายสิรุ่นพี่ชอบทำเป็นเล่นอยู่เรื่อยเลย
พูดอะไรของเธอน่ะ
ฮะ
ฉันไม่ใช่รุ่นพี่ของเธออีกแล้วนะ